สุดเราคือคักแต่ว่าพี่น้องวะ เอ้ย โอ้ยกสิไป สวัสดีครับพบกับผมเอลี่คนสกลนครหลังจากไปเฮ็ดงานมาสองมือแล้วพี่น้องก็มาฮอดบ้านนี่บรรยากาศบ้านบ้านเลย เดี๋ยวมาเบิ่งว่าย่ายอีดเฮ็ดหยังอยู่กับเอลี่คนสกลนครครับผม เอ๋อมาฮอดเทียนแต่เล่าหนึ่งเขา เจ้าสิหนึ่งเขากินกับหยังนี่ โอ้สิพาไปกินเนื้อย่างได้มื้อนี่ พาไปกินเนื้อย่าง ตองมาแต่กรุงเทพ ไปกินเนื้อย่างมื้อนี่ พญาออดอีกแล้วเสือก็บ่ใส่เขากล้องข่อยบ่ได้เจ้า ตอง มุกมิก
โตตื่นก็โมไม่
นี่ย่ายิดบ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่เว้นนอนอย่างเดียวมีหน้าที่นอน
นอนตัวเดียวบ่ได้
ที่ว่าสิกินเนื้อย่างแล้วเปลี่ยนแผนบาดนี้พี่น้องไปคลองถอกคลองถมหาซื้อแนวมากินอยู่เฮือน เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนขนาดนั้นกะถ้าผู้นั้นผู้นี้กะย่างส้มบ้านย่าอีดก่อน โอ้ปลูกต้นไม้ไว้นี่แต่ต้นงามๆเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ผักสวนครัวเรา เดี๋ยวพายางเบิ่งนี่บักนาวนี่ อีกแล้วบ่วิดบ่ม่มกับบักนาวนี่ดกคักดกแน่บ่วิดบ่ม่มกับบักนาวอีหลี เต็มต้น หลายคักหลายแน่ นี่แต่ว่าบักพริกนี่บ่เกิด มีฮอดต้นกระบองเพชร เกิดหมากมันอยู่แต่ว่ามันบ่ได้กินจักเทื่อ อุ้ยไผเห็นก็สิสะอ่อนบักนาวแล้วนี่ เต็มมึงย้ายเสามาแล้วมาแล้วผู้หนึงแล้วมาแล้วบัดนี้ ไปคลองถมโอ้สุดเราคือคักแต่ว่าพี่น้องวะ เอ้ย ข้อยก็สิไปก่อนบัดนี้ แต่ว่าย่างเบิ่งอ้อมเฮือนก่อนมายามใดนี่ต้องย่างอ้อมเฮือนตลอดเด้น้องจักเป็นนี่หยัง เพราะว่ามาฮอดแต่มันเห็นเป็น พวกผักสวนครัวแล้วเป็นจากย่างจากทายโลด นี่บักพริกต้นนี้อีกแล้วนี่ละนี่ละต้นที่ผมตามหามาโดนนี่พี่น้องนี่ โอ้ย ดกอีหลีต้นน้อยๆก็ได้ พี่น้องหลังจากนั้นก็อีหลีคนสกลนครก็สิย่างไปเตรียมตอกเตรียมโตไปคล้องถอกคล้องถมก่อน แต่ว่ายายอีดบ่รู้ยายอีดอาจเสียบ่ไปเป่าเฮือน ข้าแต่เมื่อย เมื่อยยามใดแต่บ่ย่างรถย่างบ่ได้รถ มีแต่สิปั่นกินแต่เขาเด้อเดี๋ยวนี้ เสามาแล้วนี่ ยายอีดปั้นกินเขาอีกบ่เนาะ
บ่บ่ได้
บ่ได้ปั้นกินเขา
ที่หมดหมด
โอ้
ยายตายได้หลายบ่เฮ็ด
นี่ผมก็สิไปคล้องถอกคล้องถมก่อนพี่น้อง เอ้าพบพ้อกัน อี พี ต่อไปครับผมก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกับเอเล่คนสกลนครครับผม